ครับ สวัสดีครับ ก็วันอาทิตย์นะครับ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ มองไปที่เพื่อนบ้านหน่อยนะฮะ ได้ยินเสียงข้างนอกไหมครับ เป็นเสียง alarm นะครับ เป็นเสียง alarm ก็ดังมาหยุดหยุดหายหาย แล้วก็ดังใหม่นะฮะ ก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะ เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงละ น่าจะเป็นเป็น alarm ของรถนะครับ เป็น นะก็อาจจะเป็นรถที่จอดอยู่แถวแถวแถวเนี้ยนะครับ วันอาทิตย์ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีเคอร์ฟิวหรือเปล่า ผมก็งงๆ เพราะว่าช่วงนี้ คือพอเดินทางกลับมาก็ยังยังเพลียอยู่ ยังเพลียอยู่มากๆเลยนะฮะ นอนแบบนอนหลับยาวเลยแหละฮะ หลับยาวมากๆ ตื่นขึ้นมาก็ เลยมาเดินออกกำลังกายนิดหน่อยนะฮะ ก็ เวลาเดินทางที่นี่เนื่องจากว่าจะต้อง ใส่แมสอะใส่แมส ออกซิเจนก็คงน้อย <laughs> ยิ่งเดินทางไกลแล้วก็ไปไหนมาไหนทั้งวันก็ใส่แมสทั้งวันก็ <laughs> รู้สึกแบบเพลียหน่อยนะฮะกลับมาเพลียหน่อย ก็ เข้ามาแล้วก็ ก็อนุมัติให้น้องๆเนี่ย ตรวจโควิดดูเป็นยังไง ปรากฏว่าผลออกมาก็ ดีใจด้วยนะฮะ ก็ ไม่มีไม่มีโควิด แต่ว่าทาง ทางลูกจ้างท้องถิ่นเนี่ยก็มีบางคนก็ติดนะฮะ บางคนก็ติดเชื้อ แต่ ก็อาการน้อย บางคนครอบครัวที่บ้านก็ติดเชื้อ แต่ไม่มีอาการ นี่ก็เป็นเป็น challenges เป็นสิ่งที่ท้าทายอ่ะ เพราะว่าคนสามคนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็แสดงอาการไม่เหมือนกัน คนแรกอาจจะไม่มีอาการเลย เป็น เป็น asymptomatic นะครับ คนที่สองอาจจะมีอาการน้อย คนที่สามอาจจะมีอาการหนักจนถึงขั้นต้องไปรักษาพยาบาลนี่ก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่าใครจะอยู่ในสภาพแบบไหน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำให้ ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเข้มแข็งนะครับ ตอนนี้ก็ เรื่องของจำนวน ที่ติดใน ลิมา แล้วก็ทั้งเปรูเองก็ขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงก็มาตรการก็จะเข้มข้นขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าอาจจะไม่ถึงขั้นเหมือนปีที่แล้วที่ ที่เป็นล็อกดาวน์หนักๆ ถ้าปีนี้ถ้าจะมีอาจจะเป็น ระยะเวลาสั้นๆ เป็นล็อกดาวน์ light นะครับ ก็ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า ผมคิดว่า เรื่องของเศรษฐกิจนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าถ้าปิดไปนานๆเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่กันยังไงนะฮะ คือ ไปเอกวาดอร์ก็เห็น ว่าที่เอกวาดอร์เนี่ยมีคนเวเนซุเอลาเนี่ยอยู่ ประมาณ สี่แสน คนนะครับ แล้วก็อยู่ตาม ตาม traffic light นะฮะ ขายของ ขายผลไม้นะครับ ก็ รูปร่างหน้าตาก็ ก็มีแบบหลากหลายอ่ะ บางคนก็ รูปร่างหน้าตาเป็นคน เป็นคนแบบยุโรเปียนอ่ะใช่ไหมครับ เป็น เป็นแบบฝรั่งอ่ะใช่ไหม ส่วน ส่วนบางคนก็จะเป็นแบบ คนพื้นเมืองก็มีนะครับ ก็ถามคนเอกวาดอร์เขาก็บอกว่าเขารู้นะว่าว่าถ้าดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยใครเป็นเวเนซุเอลานะครับ ก็นี่แหละก็แถบนี้เป็นเป็น ประเทศที่คนเวเนซุเอลานะครับ ตอนที่เศรษฐกิจล่มสลายเนี่ยเข้ามาอยู่นะครับ ก็เป็น หลายล้านคนนะฮะ ก็น่าสงสารเหมือนกัน ทีนี้ เมื่อ พร้อมเนี่ยนะครับ เมื่อผมพร้อมผมก็จะบินเข้าไปที่เวเนซุเอลา แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงไหนนะฮะ ว่าว่าผมจะ จองตั๋วเครื่องบินได้ยังไงยังไง แต่ว่าคงต้องวางแผนสัก สักนิดหนึ่งอะ ที่จะเข้าไปในเวเนซุเอลานะครับ ก็ ในเวเนซุเอลาเราก็มีสถานทูตของอาเซียนอยู่ก็ เท่าที่ผมรู้ตอนนี้ก็จะมีเวียดนามอยู่เวเนซุเอลานะครับ มาเลเซียอยู่เวเนซุเอลา อินโดนีเซียอยู่เวเนซุเอลานะครับ มีนะครับ ก็นี่นะฮะในลาตินอเมริกา สมัยก่อนนี่ประเทศ เวเนซุเอลาก็เป็นประเทศที่ ร่ำรวยนะ เป็นที่รู้กันว่าร่ำรวย นะครับ ก็ ตอนหลังก็ อย่างที่รู้กันนะครับ ก็มีปัญหาเยอะนะครับ ก็หวังว่าหวังว่า โควิดนี่ จะ จะไม่ทำให้เราเนี่ย เจอสภาพ อย่างนั้นนะครับ ในหลายๆประเทศก็ผมก็หวังอยู่เหมือนกันนะครับว่าว่า แต่ละประเทศเนี่ยจะมีมาตรการในการที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจหลังจากที่โควิดซาลงนะครับ ก็ ดูปานามาแฮทของผม <laughs> ยี่สิบ ดอลลาร์ หกร้อย กว่าบาท ฮะ คือตอนนี้ก็ บางทีก็ดู YouTube อะครับ เพราะว่าผมก็มี channel เนี้ยนะฮะใช่ไหมครับที่ ที่ใช้พูดจา เพราะว่าเห็นเป็นประโยชน์มากนะครับ คือช่วงล็อกดาวน์แล้วก็มีคนไทยติดค้างอยู่เนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมใช้ในการที่พูดคุยกับ กับ คนไทยนะฮะที่ที่สนใจเรื่องราวนะครับ แล้วก็แล้วคนที่มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยผมก็รู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเขาก็ เขาก็อาจจะแบบหนักข้อไปหน่อยคือแบบมีการเซ็นเซอร์ความเห็นอะไรต่างๆนานาใช่ไหมฮะอย่างที่เห็นที่เกิดขึ้น ก็ ก็ทำให้เกิดแบบว่าเอ๊ะ ในอนาคตนี่เราจะอยู่บนโซเชียลมีเดียหรือเปล่านะครับ แต่แต่ก็ยังคิดว่านะครับ ใน โซเชียลมีเดียในในส่วนที่เป็น วิดีโอ แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับผมก็คงจะเก็บไว้นะฮะถึงแม้ว่า แพลตฟอร์มอื่นในอนาคตก็ยังไม่แน่ว่าจะจะจะเลิกล้มไปหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าในส่วนที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะฮะที่ท่านติดตามอยู่เนี่ยก็คงยังยังอยู่นะฮะ ถ้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแพลตฟอร์มก็อาจจะจำเป็นแต่ว่า ก็ดูคือผมเป็นห่วงในเรื่องของว่า Big Tech เนี่ยตอนหลังเนี่ยเขาก็มา มาเซ็นเซอร์ใช่ไหมฮะ คน ใช่ไหมความเห็นถ้าเป็นความเห็นที่ผิดกฎหมายแน่นอนใช่แต่ว่าถ้าถ้า Big Tech เข้ามาในลักษณะของว่าเป็น เป็นคนที่เป็นผู้เล่นน่ะผู้เล่นทางการเมืองเองเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงอ่ะคือคือผมเข้าใจดีว่าคนเราอ่ะมันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่ารักชอบอ่ะใช่ไหมรักพรรคนั้นรักผู้สมัครคนนั้นได้อ่ะเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่แปลกแต่ว่า ถ้าทำแบบออกมานอกหน้ามากๆจนจนถึงขั้น เหมือนเป็นเป็นพันธมิตรกันอ่ะมันมันก็จะ ผมคิดว่ามันก็อาจจะไม่ดีอ่ะใช่ไหมไม่ดีทั้งทั้งมีเดียหลักแล้วก็โซเชียลมีเดีย ก็ถ้าทำอย่างนั้นก็จะไม่ดีก็เลยไม่รู้ว่า ในในอนาคตเนี่ยเรื่องของสื่อสารมวลชนเนี่ยจะจะมียังไงนะฮะผมคิดว่า ตอนนี้หลายคนก็คิดในเรื่องของการ การหา alternative platform นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูบางคนก็เริ่ม เริ่มเริ่มแล้วนะครับคนที่เป็นคนที่อยู่ใน วงการสื่อนะครับเพราะก็มองว่า เมื่อถึงวันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า mainstream media เนี่ยอาจจะ collapse เลยก็ได้นะครับ ผมก็คิดว่ามีความเป็นไปได้นะฮะก็ก็จับตามองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันส่วนโซเชียลมีเดียนี่ก็เหมือนกันก็ถ้า ถ้าหนักข้อมากๆมันก็อาจจะถึงขั้นนั้นได้นะฮะก็เลยไม่แน่ใจว่าในท้ายที่สุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็เนี่ยก็ก็ดูอยู่นะครับ ส่วนที่เมืองไทยผมก็เห็นเหมือนกันว่าตอนหลังนี้ก็มีคนมาเป็นยูทูบเบอร์เยอะนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของของการสร้างรายได้แหละใช่ไหมครับก็ บางคนก็ได้รายได้เยอะเราก็ไม่รู้หรอกฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ เรื่องของ ของ การโฆษณาใช่ไหมครับ การโฆษณาถ้ามี รายได้เข้ามามันก็คงเป็นเรื่องของการโฆษณาแหละ แต่ว่า ก็ก็เห็นเยอะนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของ ของที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยที่มีเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ แต่ก็เป็นเนี่ยก็ในท้ายที่สุดเนี่ย ก็จะเป็นประเด็นอ่ะ คือดูๆแล้วก็ อาจจะย้อนกลับไป เหมือนปี สองพันสิบหกอ่ะสมัย สมัยก่อนนู้นน่ะใช่ไหมที่คุณทรัมป์ชนะการเลือกตั้งผมผมคิดว่า อาจจะอยู่ในยุคนั้นนะอาจจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดกันระหว่าง main media กับโซเชียลมีเดียนะฮะ พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง แต่ว่า ก็ ในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ย ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น ผู้สื่อข่าวเองใช่ไหมเป็นผู้สื่อข่าวโดยลักษณะของ เป็น citizen reporter เป็น citizen journalist ใช่ไหมฮะมีช่องของตัวเอง ใน YouTube นะครับ ทำไลฟ์สดนะครับทำคลิปนะครับ ก็เนี่ย ทำให้ ผมคิดว่าบทบาทของ main media ก็ถูกกระทบกระเทือนนะครับถูกกระทบกระเทือน ก็ เราก็เห็นในหลายประเทศอยู่เหมือนกันนะ บางครั้งเนี่ย จำได้ว่าสมัยคุณทรัมป์เนี่ยที่ชนะการเลือกตั้งปี สองพันสิบหก เนี่ยก็มาจากโซเชียลมีเดียใช่ไหมฮะ main media นี่ก็ ก็มีปัญหากันแต่ว่าคุณทรัมป์เนี่ยก็ก็อาศัยโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ส่วนส่วน สองพันยี่สิบ ก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็เลยเนี่ย ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละผมว่าเราก็เลือกเอาในสิ่งที่เป็นข้อดีก็แล้วกันนะครับ ก็ตราบใดที่ยังใช้ได้ดีเราก็จะใช้อยากใช้ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่นะฮะก็ ขอทักทายมาก่อนแค่นี้ครับสวัสดีครับ